คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่เข้าใจภาษาลูเท่านั้น และถ้าหากคุณไม่เข้าใจ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะเราไม่มีคำแปลค่ะ ฮัลโหล ลันบุรีหนูนาเรามาหลู่ยีลีทูล่องช่วงของล้ำนู้นหล่นฝุ่นนะคะเราขุนและนุ้นลำนูลัวตูก่อนนะคะว่าลือชูอะไรนะคะลือชูล้ำนูหล่นฝุ่นนะคะหรือเรียกสั้นๆว่าหล่นฝุ่นนะคะตอนนี้เป็นแลอูอยู่ที่ดูไลบุยนะคะเอาลิงจุงแล้วอ่ะเราลำทุมลิปคุบลีนูก็เพราะลาวูเราลิดคุดหลึงถุงเลื่อนพูนกันเลยทุยเลื่อนพูนเล่งกุ้งที่แบบลุยคีภาษาลูกันอะไรอย่างนี้นะก็เลยทำเล่นคุณลามูเลือผู้ความลันบุญเลิงทุงนะคะแล้วก็หรือถูล่าวูเป็นลานกุแลกู้เหลือบูเนาะในล่วงชุ่งชิลิตวุฒที่หลิดตุดอยู่กับโลคูลิดวุดนี้นะคะแบบทำให้ลันชุนไม่ไล่ด้วยหลับกุบล้านบูนะจ๊ะลันชุนต้องอยู่ที่ดูไลบุยนี้ไปอีกลานนูนไล่มุยรู้ลาวูจะหลับกุบไปลินบุญเมื่อไหร่ไม่มีไรคุยหลอบตุบลายดุยนะคะก็เอาเป็นว่าเราจะมารับอุปเลตดูดนะคะเลี่ยวกี่หลับกุบลีชูลิตวูดในล่วงชุ่งลีนูนะคะเป็นแบบเอพิโลดสูตรแรกต้องขออภัยลาทูไม่ไล่ด้วยไหลสุยรับซุปนะเพราะลาวูเราไม่มีลังตุงในการล่างจุง แล้วก็อีกหลังยุงลึงนุงนะเราไม่ไล่ชุย professional เพราะฉะนั้นนุ้นไม่ราดูลามูนะจ๊ะโอเคมา ลันวุลีหนูวันลีทู21จุดมีนาลีชูลิตวุฒในดูไลบุยหลึงหนุ่งอลิทุตที่หลานผุนมานะคะได้ลำถุมอะไรหลายหลางอยู่ลากมูกแบบลากมูกหลนฝนได้หลึกฝึกเล่นลีกุล่าตู้นะจ๊ะแตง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 ได้เล่นตู้ในลิกทุกหลอกถูกนะจ๊ะใครที่ลีมูลิกทุกหลอกถูกก็ไปลามตูมกันได้ได้ลำทุมขลมหนุ่มได้ลำทุมอหลานหูนะจ๊ะได้ลูยีกับลัวตูเลงอูงแต่เอาจริง ก็แอบรีมูลิดคุดหลึงถุงแบบไลทุยลิดคุดหลึงถุงเลื่อนผู้ลิดคุดหลึงถึงผู้ไลชุย อยากหลับกุบไปไลทุยอ่ะอยากเลยจูผู้ไลชุยอ่ะ คือแบบทำไรมุยล้าวูแหล่ตู่มันก็มีล่อคู่รีดูนะทุกคนคือว่าที่ดูไลบุยเนี่ยมันแหลบบุบว่าเล่มคุ้มล้นคุ้นมากแบบลิงจุงลังจุงมีแบบพอลุซิดอ่ะส่งเป็นล่อคู่รวมภูมิมาว่าแบบสเลตูโลมภูมินะอยู่ อย่าหลอกอูกไปไหลหนุยเพราะว่ามันไม่หลอดปูดไหลพุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อลานบูนนะคะมีโลนรูนอะ you know ไหมโรนรูนแล้วก็มาล่นพุ่นลายูลัวทู่เรืองมุงเลยเว้ยเลิศหลิบสุบหลิบสุบไปเลยนะแม่นี่คือลิชูลิตวูดในลูดีไลบุยนะคะไม่มีอะไรลากมูกอ๋อแล้วก็คือหล่นฝุ่นน่ะได้หลวดตูดไอเลือชูโลคูลิดวูดหล่นผุนก็หลอกอูกมาล่าวูไล่มุยหลิดตูดเลือชูนะจ๊ะ หลอดปุ่นไหลพุยจ้าหลอดปุ่นไหลพุยหลังหงล่าวูนะคะสลาถูนลานกูลเนี่ยมันจะรีดูลื่นคูนลื่นคุณไลบุรีโนก็ไล่มุยอะไรลากมูกแล้วอ่ะเราแลกคู่หลักอยู่รูดพี่ภาษาลูเราพูลาวูเราแบบลิดคุดหลึงถุงเลื่อนพูนกะเลยทุยทั้งหลายของเราลี่ทูกะเลสูลี่ทูไลทุยอะไรอย่างเงี้ยลิดคุดหลึงถุงคุณแล่มู่ต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็นลีอูลีพูที่สนุกสนานละกันเนาะอย่าลาดูรามู่อะไรกันนะจ๊ะแบบ ร้องนุ้งหลอกขูนะไม่ดราม่านะร้องนุ้งหลอกขูเอาละค่ะท้ายคลิปนี้นะคะเราจะมาฝึกฝนภาษาลูไปพร้อมๆกันกับหลนฝุนหรือว่าฝนนะคะฝึกฝนหลึกฝึกหลนฝุนนะคะหลึกฝึกหลนฝุนภาษาลูไปด้วยกันนะคะผ่านบทเพลงซึ่งวันนี้เพลงที่ฝนจะเอามาฝึกให้กับเพื่อนๆก็คือเพลงนอกสายตาลอกลูกหลายสุยลาตูนะคะลอกลูกหลายสุยลาตูนอกสายตาของพี่แลดคุทลียานะคะแลดคุทรียามา พร้อมแล้วนะคะก็ไปฟังกันเลยค่ะเอาฝึกแบบสั้นๆพอจับใจความได้เอาไว้ไปนินทาเอาไว้ไปเม้ามอยคนอื่นกันเพื่อนๆแต่อย่าไปเม้ามอยคนที่เขาแบบเข้าใจภาษาลูนะแม่งเขาก็จะมองหน้าแบบเขาจะมองแรงอะเขาจะแบบ หล่อนฉันรู้นะแบบ แกฉันรู้ไม่ใช่เฉพาะเพื่อนสาวนะเราเป็นชะนีเรายังรู้เลยถูกไหมเป็นแบบแก๊งชะนีที่มีเพื่อนสาวเยอะๆเขาจะรู้ภาษาลูกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะถ้าจะไปนินทาหรือว่าเอาไปพูดถึงใครเนาะก็แบบเบาๆหน่อยไปเมาท์มอยเขาอย่าโป๊ะนะแม่โอเคนะไม่เคยอยู่ในสายตาไม่เคยอยู่ในใจ เอาท่อนไม่เคยอยู่ในสายตาเลยกันนะ เลยมุยเลยคุยอยู่ในลายสายตาเลยมุยเลยคุยอยู่ไลนุยลัวหูไลจุยและตูล้อคูลีมูเลอทูไกล อยู่ไลนุยลันฝุ่นของลันชุนก็ล้อพู ลูยีลอกนุกลายสวยลาตูลองคุงเลอทูลังตุ้งไลกุย ลันชุนลันนุ่นก็ลำทุ่มได้ ลายดุยแค่ลองมุงลาจุกลงตรงนี้และตูลันชุนยังรอ ลักสุกวัน และทูลันหุ่นลองมุงลันพูนลงตรงนี้และคูลักสุกวินาลีทูและทูเล่นหุ่นลันชุนลนคุณลีนูไลนุยลายสูลาตู เก่งมากเจ้าน้องฝน แล้วก็เก่งมากนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครฟังออกนี่ก็คือสุดยอด แต่ถ้าใครที่ยังฟังไม่ออกไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฝนจะมีมาหลายๆ episode ให้เพื่อนๆได้ฝึกกันทุกๆอาทิตย์นะคะ เพราะว่าอ่ะย้อนกลับไปว่าฝนพูดอะไรในคลิป ฝนก็พูดอัปเดตชีวิตในดูไบทั่วไปนี่แหละช่วงที่กักตัวในช่วงนี้นะคะ ก็หวังว่าเป็นคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะแบบฝนบอกไปแล้วว่าแบบไม่ดราม่าไม่ดราม่าเพราะว่าฝนน่ะก็ไม่ได้expert หรือว่าเก่งภาษาลูอะไร ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบเห็นฝนพูดผิดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้professional แต่เรารู้สึกคิดถึง feel ที่คุยกับเพื่อนกระเทยเพื่อนแบบเก้งแบบหรือเพื่อนชะนีด้วยกันตอนสมัยเรียนเกษตร แบบคุณแม่ช่างแต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบมันคิดถึง moment นั้นน่ะก็เลยอยากเอากลับมาทำให้มันแบบจริง ๆ จังๆ เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะสร้างความบันเทิงให้กับทุกคนนะคะ ไม่มีสาระอะไรใด ๆ ทั้งนั้นนะจ๊ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะสร้างความสุขความบันเทิงให้กับเพื่อนๆ ในช่วงที่กักตัว self quarantine กันนะคะ stay home เนาะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อทุกคน โรคติดต่อไม่ติดต่อไม่ติดโรค ใช่ไหมเออ นะคะ ก็ลาไปเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ใน YouTube เนาะ ถือว่าเป็นช่องทางที่ปลอดภัยที่สุดที่เราจะได้เจอกันติดต่อกันนะคะ โดยที่ไม่ติดโรคติดต่อสำหรับวันนี้ฝนต้องไปก่อน แล้วก็พบกับคลิปภาษาลูได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ